เลขตัวไหนทำมือก่อน
เดี๋ยวจะเขียนให้ดู ไหนกระดาษ
กำลังมา
บอกก็ได้มั้งเนาะ
บอกก็ได้จะบอกเลยก็ได้จ้ะ ตัวอะไรเอ่ย
มีเลข5มีเลข8
เลข5เลข8นะครับทุกคน
ห้าเลขแปด
นี่เดี๋ยวนะ ช่วยกันดูด้วย
อ่า เอา
เลข5 เลข8
อยู่หลายคนไงอยู่หลายองค์ไงอยู่เยอะมากเลย
เอากระดาษให้แม่ล่างดิ กระดาษกับดินสออีก
อยู่เยอะหลายองค์
1 2 3 4 5 6 6วิญญาณนั่นแหละ
อืม
อ่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าวิญญาณใครเด้อ
เอา หน้าใหม่ได้ไหม โอ้
อย่ากระล่อนเด้ออย่าเล่นกับลูกกับหลานเด้อตายายเอ้ย
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงนี้นะ
กำลังจะเขียนตัวเลขตัวใหญ่ๆเด้อแม่ละ
อืม
เขียนตามที่เราเห็นนี่
เขียน
จอมปลวกดำ
ให้เลขก่อน ให้โชคให้ลาภให้เลขลูกหลานก่อน เดี๋ยวอย่างอื่นก็ตามมาเองเลย ไม่ยากหรอก เยอะแยะ จะจัดให้ ให้แต่เลขเข้านะ2 ตัว 3 ตัวก็เอา มันโยงยากแต่แค่นี้ไม่ลงตัวเลย วิญญาณเด็กก็มีอ่ะเดี๋ยวถามวิญญาณเด็กดีกว่าเหมือนจะง่ายกว่า
ครับวิญญาณเด็กก็มีนะ
กับวิญญาณเด็ก
เราก็ไม่รู้นะเป็นของใคร แต่มันเป็นวิญญาณเด็ก
มีวิญญาณเด็กด้วย
เด็กก่อนกำหนดอะ
มีวิญญาณเด็ก
แทงเรามาทิ้งอะไรนั่นแหละแทงเรามาทิ้งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่แถวนี้เนี่ยสิ่งสถิตอยู่แถวนี้ก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
วิญญาณเด็ก
เจออย่างนี้ มี
มีวิญญาณเด็กด้วย
หนูให้เลขได้ไหม นี่ยายมาขอเลขนะนี่ เขาอยากได้ตัวเลข ที่เอาไปซื้อเลขแล้วมันถูกอะ ซื้อเลขอะไรยังไงก็ได้ให้แต่มันถูกหนูบอกมาสักหนึ่งตัวสองตัว แต่ยายจะเอาขนมมาให้กิน
ต้องข้ามไป
บอกหน่อยสิ อยากกินขนมไหมอยากกินส้มอยากกินอะไรไหมน้ำดงน้ำแดงโน่นนี่นั่น บอกเลขยายก่อนเลยบอกเลขยายก่อนเดี๋ยวยายจะเอาขนมมาให้กิน ขนมเยอะแยะเลยชอบอันไหนได้นั้น โอ้ยหนึ่งตัวก็ได้ยังดีอ่ะหนึ่งตัวหนึ่งตัวต้องการแค่หนึ่งตัวอ่ะ ถ้าให้ก็จะปล่อยไปเลย ไม่บังคับอะไรแล้ว ขอแค่หนึ่งตัว
ทุกคนทุกคนทุกมือ ทุกมือ
ไม่โกรธเถอะ ขอร้อง โอ้
ลงแล้ว พี่มณีระวังหลังด้วย ระวังหงายหลังพี่มณี
ไม่รักพ่อก็ไม่รัก แม่ก็ไม่รักพ่อก็ไม่รัก
เด็ก
เด็กลงเด็กลง
เลข7หนูให้เลข7
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เลขเจ็ดเจ็ด
หนูให้เลข7นะ
เจ็ดเจ็ดอะไรมั้งครับเจ็ดอะไร
พ่อไม่รักไม่เป็นไรแม่ไม่รักไม่เป็นไร
เจ็ดมันอยู่ไหน
แต่หนูให้เลข7นะ หนูให้เลข7
เจ็ดอะไรนะ
เสียงเด็กเลยเนาะ
ให้ยังไงส้มมาให้หนูนะส้ม
ส้ม
ส้ม
พ่อไม่รักแม่ไม่รัก
ใคร
เจ็ดอะไรจ๊ะ
พ่อไม่รักแม่ไม่รัก
เจ็ดเจ็ดอะไรนะ
หนูให้เลข7หนูชอบเลข7
อีกตัวนึงอีกตัวนึงลูก
อีกตัวหนึ่งคู่นี้นะ คู่นี้นะ
สอง
หนูไปแล้วนะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ไง
สอง
เดี๋ยวนี้ไงนี่ไง
สอง
72
นี่ไง นี้
72
72
72
ตัวเดียว
นะยกมือเป็นสองเนาะ
72
อืม
บอกเจ็ดมือยกสอง
72
เสียงพูดเป็นเจ็ดแต่ยกมือให้ สองนิ้วเนาะ
มาแรงจริงๆครับ
เสียงเด็กเจ้าเจ้าเลย
อืม
เต็มองค์เลย
เต็มโอ่งนี้มาแรงมาก
อืม อืม
กูอยากร้องไห้วะ
อยากร้องไห้
โอ้ เด็กเนาะ
อืม
อยากร้องไห้
เสียร้องไห้
อยากกิน
อยู่ตัวนี้แหละ ขออะไรไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวจะให้นะ
ขอส้มขอส้ม
ขอส้มไม่ยากหรอกลูกเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ขอให้เลขถูกเด้อ
พอส้ม
ขอให้ถูกนะเลขอ่ะ
เลขถูกเนาะ
ขอให้เลขมันเข้านะเราจะได้เอาส้มมาให้ เราอย่าไปกระโดดเล่นที่ไหนเราอยู่แถวนี้แหละนะ ไปเถอะเด้อไปเล่นเด้ออย่าไปไหนโซนนะอยู่แถวนี้นะ
72
เลขเด็กบอกอันนี้ตากับยายบอก
เด็ก
อ่ะ
ตัวไหนนะเมื่อกี้
รบกวนเขาแค่นี้แหละ
ครับ
อยู่นานไม่ได้เพราะว่าเป็นเด็กเยอะ
เอาเขียนให้หน่อยนะครับโชว์ให้หน่อยครับ72 2ที่เราได้
เขียนอะไรนะ
เลขเมื่อกี้นี้72เนาะ
2.2เหรอ
จ้ะ
อืมเมื่อกี้ได้สี่ตัวเนาะ อืม
ฟังทันกันไหมล่ะเขาว่ายังไงกันบ้างล่ะ
72นะครับบอกว่า7ให้777
อืม
ให้เจ็ด
เขาให้เลข7เหรอ
แล้วก็อยากได้ส้ม
ครับแล้ว
อยากได้ส้ม
ส้มก็ไม่ยากหรอกลูกส้มนะง่ายๆอย่าโวยวายก็พอใจเย็นๆบางคนเขาก็กลัวบาง
แล้วก็ ยกนิ้วสองนิ้ว
อืม
คนเขาก็ไม่กลัว
ยกนิ้วเห็นไหม
ยกนิ้วสอง
แล้วได้พูดไหมว่าเลข2
อืม
ไม่พูด
ไม่พูดแต่ยกมือ
บอกว่าอย่างนี้แค่บอกว่าอย่างนี้แค่นี้
ถามว่าสองอะไรเอ้ยเจ็ดอะไรเขาก็ยกนิ้ว
เราเขียนเลข7ไว้ก่อนนะเลข2จะไม่มีนะ
72ตัวนั้นมีแล้วเนาะอืม
ยกเลขยกนิ้วยังไงอย่างนี้เหรอ
นี่ยักษ์สองเลยนะ
แล้วมันให้เราดวนหน่อยนะดูข้างบนหรือดูข้างล่าง
อืม
เออได้สองคนเลย
เขียนจับคู่นะครับ72เลย
โอ้จับเอาด้วยพี่น้อง FC
ให้
อ่ะ
ขอโชคดี
ห้าตัวจับเอาเนาะ
ก็จับเอาละกับห้าตัว
อ่ะโชว์เลยงั้นครับ
อาจารย์วันคะ
คนละหนึ่งเลยได้ไหม
อาจารย์วัน
ที่เป็นกุมารหรือว่าเป็นเด็ก
เป็นเด็กเนี่ยคือกุมารเนี่ยเหมือนกับหลุดเหมือนกับแบบว่าเป็นดวงวิญญาณของเด็กนะคะที่ว่าแบบทำแท้งนะเด็กยังไม่อายุไม่ครบ
แล้ว กุมารนี่สองคนหรือคนเดียว
เขาก็ กุมารนี่สองนะ
เพราะว่า
กุมารสองแล้วก็ตาหนึ่งยายหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงธรรมดาหนึ่งผมยาวๆ
บ้านหลังนี้ก็เลี้ยงกุมาร
อาจจะหลุดมาก็ได้นะ
เพราะว่าที่นี่ก็มีกุมาร
อาจจะน้อยใจอะไรหลุดมาหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้เพราะเขาก็มานั่งเล่นตรงเนี้ย
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ใช่ค่ะมีผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งแล้วก็มีตายายแล้วก็ผู้หญิงผมขาวอีกหนึ่งผู้หญิงผมขาวนี่ไม่พูดไม่จาเลยนั่งเฉยไม่คุย
รูปร่าง อ้วนไหมขาว
ขาวอ้วน
เจ้าที่
ไม่เชิงอ้วนมากคืออวบ
ใช่
เป็นคนขาวอวบแล้วก็ผมนี่ผมยาวขนาดนี้เลย
เจ้าที่
คุณขนลุกมาก
แล้วเด็กมีกี่คน
เด็กมีสองค่ะ
เด็กมีสอง
เด็กคือกุมารนั่นนอนแน่นอนอันหนึ่งแต่ดวงวิญญาณอีกอันหนึ่งคือเป็นไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแต่เขาก็นั่งอยู่ด้วยกัน
ผมจุกด้วย
เป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงเนาะ
แต่ผู้หญิงนี่คือชัดเจนเลยแต่เขานั่งหันหลังนะผู้หญิงไม่พูดไม่จานะรูปร่างท้วมขาว มันเป็นลักษณะท่านั่งก็เลยไม่รู้ว่าเขาอะไรยังไงแต่ว่าทรงผมนี่คือขนาดนี้เลย ของผู้หญิงแต่ตายายก็คือปกติผมก็นั่งอยู่ของท่าน
ผมตกเอ๋ ผมตกแกอาชู
ชู
ชูเลขอีกครั้งหนึ่งครับ
เออ โชว์ให้
ส่งมาทางกล้องเลยครับ
นี่คือเลขที่เราได้วันนี้นะคะ
ห้าตัวเนาะ
ก็ให้ FC ไปลุ้นดูเพราะว่าอาจจะเป็นการรวมเป็นการจับ
เดี๋ยว ขอกระดาษก่อนครับ
ก็สื่อสารกับเขาได้แค่เท่านี้เองเพราะว่าเป็นเด็กเหมือนกับกุมารหลุดมาจากทางไหนเราก็ไม่ทันแน่ใจเพราะไม่ได้ถามอะไรเขามาก
ครับแล้วงวดแรกด้วยเนาะตรงนี้เนาะ
งวดแรกขอให้เข้าเนาะ
เรามีเวลาหนึ่งการทูบ
จะได้เอาอันนี้
ครับงวดแรกจะแม่นนะครับงวดแรก
ของเส้น
อันนี้เราเพิ่งเอาครั้งแรกนั่น
จ้ะ
ตรงที่ว่าเป็นจอมปลวกอะ
อืม
แล้วแรงไหม
แรง
แม่วันแรง
ความแรงนี่คือแรงลักษณะไหนแรงในเรื่องของเร้นลับ
ครับ
อาถรรพ์
อาถรรพ์
เรื่องของลี้ลับ
จ้ะ
เพราะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับดำ ถ้าเราจะหาอะไรมาให้เขาก็ ต้องทำช่วงที่มันมืดมันค่ำหรือไม่ก็ฝนตกอย่างเงี้ย
พอมาทำฝนตกจนแรงเมื่อกี้นี้
เป็นช่วงที่ว่ามืดๆนะมันจะดี แต่นี้เราไม่ว่างกันเพราะเราสะดวกตอนบ่ายก็เลยทำตอนบ่าย
อืม
ตอนเย็น
ตอนเย็นแล้ว
ตอนเย็นแล้วเนี่ยมันก็คือมาเป็นตอนเย็น
ครับขออนุญาตส่งเลขนิดนึงครับโชว์ทั้ง
นี่ด้วยจ้ะ
จะอ่าน FC แคปนะครับแคป
อืม
อันนี้นะคะเลขที่เราได้กันวันนี้ก็ขอให้เป็นลุ้นอวยพรให้ล่วงหน้าเลยนะคะใครโชคดีใครได้เยอะได้มากได้น้อยขนาดไหนก็อย่าลืมจอมปลวกดำตัวนี้ก็แล้วกันเพราะถือว่า
ครับนะจ๊ะ
เขาให้โชคให้ลาภเรา
ครับส้มเขาต้องการส้ม
ครับ เราต้องการโซ่
เขาต้องการส้มเนาะส้มนี่ก็คือไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวจัดให้ก็ได้รับปากเขาไปแล้วว่าถ้าอยากได้อะไรให้บอกเดี๋ยวจะจัดให้แต่ขออย่างเดียวขอให้เลขเข้า
กิโล ถ้าบอกถูก เลขเข้า
ขอให้ได้เข้าเนาะ
ใช่จ้ะ
จะได้เอา
เข้ารอบ
จ้ะ
ของมาถวายเนาะ
ไหนอะไรยังไงก็ลุ้นเอา
อืม
ครับ
มีเลขห้าเลขแปดเลขสองเลขสี่เลขเจ็ดเนาะ
เข้าเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะ ทันทีเลย
ครับอันนี้วันที่หนึ่ง
จับคู่เอาเนาะ
วันที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ลุ้นเลขที่ลุ้นวันที่ที่ใกล้ที่สุดก็คือวันที่1นี่แหละ
สำเลข อืม
1 ตุลาคม
1 ตุลานะคะเนาะ
จ้ะ 1
2567 เนาะ
เมื่อกี้
ตุลาคม